ความหนาของสี จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะฮะแต่ว่ามันทั่วบานแล้วเนี่ยน่าจะพ่นมาแต่ว่าไม่ได้โป๊มาใหม่อันนี้สีเดิมโรงงานเลยนะ สีเดิมโรงงานเลยอันนี้คือสีที่ทำมาผมแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าเออผมว่าสีอย่างเงี้ยรับได้ นะครับสีอย่างเงี้ยรับได้แลกเกอร์สวยหัวแลกเกอร์สวยนะครับแต่งไปก็สวยนะครับใช้งานได้ยาวนะฮะหลังจากที่ มีคลิป ลูกค้า บี วาย ดี ที่สีมีปัญหากับ กับทางศูนย์นะครับที่ อาจจะทำมานะครับก็รถมือสองตอนนี้ก็มาให้เราดูเยอะนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกคันนึงที่จะมาทำเคลือบเซรามิกแต่ว่าอันนี้ลูกค้าซื้อรถมือสองมาก็เลยเอามาให้เราเช็คให้ใช่ไหมว่าวันนี้ บี เอ็ม เยอะนะนี่ บี เอ็ม อันนี้งาน recoat นะ อันนี้งานใหม่แต่สภาพสีนี่คันนี้สี่ปีคันนี้ยังเงากว่าคันนี้เลยเพื่อนๆลองดู อ่ะเข้าประเด็น คือวันนี้ลูกค้าก็ให้มาดูนะครับเพราะว่าเพิ่งรับรถมือสองมานะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสีที่ทำมาเนี่ย เออเออสีเนี่ยถูกทำมาหรือไม่ทำมาอย่างไรอ่านะครับก็ตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็มีการวัดกับลูกค้าแล้วนะครับว่าเออคันนี้ทำสีมาจริงนะครับมีสองเพื่อนตามมาดู ก็มีชิ้นฝากระโปรงนะครับกับชิ้นประตูนี้ แต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าเออผมว่าสีอย่างเงี้ยรับได้นะครับสีอย่างเงี้ยรับได้แลกเกอร์สวยหัวแลกเกอร์สวยนะครับแต่งไปก็สวยนะครับใช้งานได้ยาวนะฮะ เออมาดูอันนี้ก่อนนะครับ ความหนาของสี จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะฮะแต่ว่ามันทั่วบานแล้วเนี่ยน่าจะพ่นมาแต่ว่าไม่ได้โป๊มาใหม่นะฮะ ดู หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่อ่านี่ผมว่าแล้วหัวแลกเกอร์เป็นแบบนี้เพื่อนๆลองดูมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไม่รู้จะดูกันเองได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าดูไม่ได้ก็เอามาให้ดูที่ร้านได้นะ นี่ในหัวแลกเกอร์เขาเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆลองเทียบดูนะ เนี่ย ชิ้นฝากระโปรงเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูด้วยเนี่ยเห็นไหม ลักษณะตัวผิวส้มอันนี้สีเดิมโรงงานเลยนะ สีเดิมโรงงานเลยอันนี้คือสีที่ทำมาผมว่าเนี่ยตัวหัวแลกเกอร์เนี่ยใกล้เคียงกันอย่างนี้สวยอย่างนี้รับได้อย่างนี้โอเคนะครับถ้าใคร ดูไม่เป็นก็เอามาให้ที่ร้านดูให้ไม่มีปัญหานะมีอีกชิ้นหนึ่งที่ทำมาคือชิ้นนี้อันนี้น่าจะโป๊มานะครับโป๊มาด้วยเพราะมันสามร้อยกว่าไมครอนอ่า แต่ว่านี่พี่ลูกค้าดูเพื่อนๆดูหัวแลกเกอร์เห็นไหม เนี่ยเนี่ยอันนี้เดิมกับไม่เดิมใกล้เคียงกันเลยเห็นไหม ถ้าอย่างนี้รับได้นะ อ่ะแอมมา คันนี้ก็น่าจะเป็น high gloss โปรแกรมแล้วก็ติดฟิล์มแนวปะทะนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับรถมือสองอยากจะให้มาเช็คสภาพสีก่อนจะทำอะไรก็ก็เอาเข้ามาดูได้นะเพราะบางทีเป็นสีบันเคแห้งเร็วหรือว่าเป็นสีเฉพาะจุดมาติดฟิล์มไปแล้วออกโอกาสหลุดแน่นอนสีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าขัดไปแล้วจะสวยได้แค่ไหนนะหนึ่งหรือว่าติดฟิล์มกันรอยแล้วจะมีความเสี่ยงหรือไม่นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับรถมือสองมาจะให้เรามาเช็คสภาพสีก่อนตัดสินใจว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยมาได้เลยนัดกันมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ